Mae ath จะมาหมกไข่มดแดงพี่น้องวันนี้ แม่อาดจะตำอันเครื่องปรุงก่อน หัวสิงไค หัวสิงไคซอยพี่น้อง หัวสิงไคซอย เอาลงใส่ หมากเผ็ดเนาะ ใบขี้หูด มาตำพี่น้อง ตำแหลกแล้ว หลังจากนั้นเอาอันหัวกระเทียมลงใส่ ตำหัวกระเทียมแหลกแล้วเอาหัวบั่วลงใส่ สุดท้ายนะ หัวผักบั่วพี่น้อง แล้วก็ตำ ตำแหลกเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เครื่องผสม ไข่มดแดงแม่อาดล้างเรียบร้อยแล้ว สะอาดเรียบร้อยแล้ว มาใส่ไข่มดแดงเนาะ แม่อาดจะหมกใส่ไข่เนาะ มีไข่สามหน่วย แม่อาดจะตีไข่ให้มันแตกเนาะ หลังจากตีไข่แตกแล้วแม่อาดจะลงใส่ไข่มดแดงเลย จากนั้นแม่อาดจะเอาอันเครื่องปรุงที่ตำแล้วกี้นี้เอาใส่เนาะ เครื่องบั่วหัวหอมใส่ เอาลงใส่ น้ำปลาแดกใส่หน่อยหนึ่ง ผงปรุงรสใส่หน่อยหนึ่ง เกลือเนาะ แม่อาดก็คนเข้ากัน หมกไข่มดแดงเนาะ ใส่ไข่ แม่อาดชิมเบิ่งรสชาติ จางหน่อยหนึ่ง เอาเกลือใส่เนาะ หลังจากคนเครื่องปรุงใส่กันเรียบร้อยเลยเนาะ ก็เอาอันเครื่องหอมลงใส่ ใบผักนางตู่ เอิ้นว่าใบแมงลักเนาะ เอาลงใส่ แล้วก็ดอกผักบั่วพี่น้อง ดอกผักบั่วแม่อาดเอาลงใส่ แล้วก็มาคนเข้ากัน คนเข้ากันพี่น้องป้องปาย แล้วก็ไปหมกพี่น้องเลย สุดยอดไข่มดแดง อาหารบ้านเฮา อาหารชั้นสูงเด้อพี่น้องเด้นี่เด้ ไผบ่มีบุญบ่ได้กินอาหารชั้นสูง <laughs> อาหารชั้นสูงแท้ๆ เด้นี่เด้ แม่อาดก็มาหมกแล้วบัดนี้เนาะ หมก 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 แม่อาดมาหมกแล้วบัดนี้เนาะพี่น้อง มาหมก แม่อาดซ้อนใบตองสองใบ หมกไข่มดแดงพี่น้องนี่ หมกแล้วก็เอาไม้ขัดพี่น้อง ไม้จิ้มแข้ว ไม้จิ้มฟันนี่ขัด มกไข่มดแดงพี่น้อง แม่อาดหมกแล้วก็เอาไปนึ่งเนาะ นึ่งแล้วพี่น้อง จักหน่อยสุก จักหน่อยสุก 10 นาทีบ่เหิง สุกแล้วพี่น้อง 10 นาที สุกไวไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยาก สุกเรียบร้อย ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อน จะแม่นแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย หมกไข่มดแดง หมกไข่มดแดงแม่อาด แซ่บสุดยอด ไอตวนๆ เลย มา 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 พี่น้องมากินนำกันพี่น้อง ขอบใจเด้อ ขอบใจเพื่อนๆ ทั้งหลายที่เข้าชมคลิปแม่อาดเด้อ ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ เด้อ ขอบใจ ขอบใจ บ๊ายบาย.